What?
What what?
Bus.
อืม
บัส
อ๋อ bus ลูก
Bus จัด
อ๋อ เทเคนลูก
Bus จัก
สวัสดีค่ะ อุ๊ยใครเนอกมาไวจังเลย ขอบคุณนะคะ โอ้เราก็มี FC กับเขาด้วยเหรอ <laughs> มาไวมากเลย ไม่รู้จะทานอะไรนะคะ ก็เลยพาเด็กๆไปดูนาซีโรม่า สวัสดีเช้าวัน วันนี้วันอะไรเนาะวันอังคารใช่ไหม <laughs> ลืมวันหมดแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันรู้สึกแบบว่าเหนื่อยๆขี้เกียจขี้เกียจยังไงก็ยังไม่รู้เลย <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ ทานข้าวหรือยังอ่ะ ที่นี่รู้สึกว่าอากาศเย็นๆมาหลายวันแล้ว มันทำให้รู้สึกขี้เกียจแล้วก็อยากนอนอ่ะ นี่ก็ไม่อยากจะลุกเลยนะเนี่ย ต้องพาเด็กกินข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ Hello Hello Everybody turn นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปทานข้าวกัน กดไลค์ให้ด้วย อย่าลืมตามเพื่อนมาด้วย <laughs> ไม่มีเพื่อนคุย สวัสดีเช้าเช้า ทั้งหมดติตี้สวัสดียามเช้าค่ะ
Making
Making what? สวัสดีค่ะ พี่ใบ <laughs> พี่ใบ เป็นยังไงบ้างคะพี่ใบ ไปหาอะไรทานนะคะ มันเดี๋ยวนี้รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยๆก็เลยไปหาอะไรทานก่อน โอ้ย ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พาไปหาอะไรอะนาซีโรม่าเนาะ ตรงไหนมีเนาะ น่าจะเป็นตรงนู้นนะ แต่ลืมแล้วล่ะ ไม่ได้ไปตั้งนานตั้งนานแล้ว หิว มันไม่มีที่วาง นี่บรรยากาศ อันนี้บ้านของเราใกล้จะมีอะไรนะ เหมือนกรุงเทพแล้ว <laughs> เออ เนี่ยดูสิข้างบ้านเราเนี่ย อีกหน่อยรถก็ติดเหมือนกรุงเทพแล้วเห็นไหมเนี่ย แย่จัง เมื่อก่อนนี่มายังไม่มีเลยนะบ้านอยู่ที่นี่นะไม่เคยมีเลยนะถนนก็โล่งๆอีกหน่อยเนี่ยคงรถคงจะติดเหมือนกันเนี่ยดูสิ
รู้
เราจะเริ่มมีทางด่วนแล้วนะคะ ทางยกระดับแล้วนะคะ ที่ประเทศมาเลเซียมาเลเซียอยากกลับบ้านมากเลยไม่ได้กลับสักทีเลย โควิดโควิดอยากกลับไปเที่ยวไทยค่ะ ติดโควิดอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนี่แหละประเทศตอนนี้ประเทศมาเลเซียก็ระบาดเหมือนกันนะโควิดอ่ะ สู้ๆใช่ไหม สู้ๆเนาะสู้ไปด้วยกัน <laughs> มันเริ่มรู้สึกแบบว่าขี้เกียจขี้เกียจอะนะ <laughs> ช่วงนี้นะก็เลยแบบว่าปล่อย ตามสบายก่อนนะพี่เก่งสวัสดีค่ะ ก็เลยยังไม่รู้จะทำอะไรเลยก็เนี่ยหาพระดูแลลูกก่อนนะ <laughs> ดูแลลูกก่อนสักพักหนึ่ง อยากให้เด็กไปโรงเรียนด้วยแหละ ไปโรงเรียนเราก็จะได้มีเวลาดูแลตัวเองมั่งแล้วนี่ไม่ได้ดูแลอะไรเลย <laughs> ตอแตใช่ มันรู้สึกตอแตอ่ะ มันก็เลยแบบว่า ขี้เกียจจะทำอะไรอ่ะ แต่จริง ๆ แล้วเราไม่ควรที่จะตอแตมันหรอก ต้องสู้ๆต่อไปนั่นแหละ แต่ว่าบางทีมันก็เหมือนตอแตอะอยากพักผ่อนมั่งอะไรอย่างเงี้ยไง ก็อยากพักผ่อน พักผ่อนไปเถอะอะไรเงี้ย เพราะว่าหลังจากที่เรานั่งไลฟ์สดเป็นบ้าเป็นหลังกันมา <laughs> แล้วเรายังไม่ได้พักผ่อนเลยอะไรอย่างงี้ไง ก็เลยว่าเออพักผ่อนหน่อยนะช่วงนี้ขอพักผ่อนก่อน <laughs> เดี๋ยวเด็กๆก็อยู่บ้านกันหมดเนาะตั้ง3 คนเนาะ โรงเรียนก็ไม่เปิดสักทีอะไรอย่างนี้อ่ะ โควิดก็ยังไม่หายสักที เก่งเก่ง <laughs> เก่งเก่งพี่เก่ง <laughs> พี่เก่งขายไอติมไหมคะวันนี้ จะมาไลฟ์มันก็ขี้เกียจไลฟ์เนาะบางทีเพื่อนเขาก็ไม่ค่อยว่างกันเนาะ หายากคือใช่เนาะหายากเนาะโควิดอ่ะ เด็กก็ไม่ได้ไปโรงเรียนไอ้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเต็มที่งานบ้านก็ต้องทำอย่างนี้ไงโอ้งานบ้านก็เยอะนะทำทั้งวันอ่ะมันก็ไม่เสร็จอ่ะ เก็บบ้านทั้งวันก็ไม่เสร็จสักที พอเก็บได้หน่อยนะลูกก็ไปรื้ออีกที่นึงอย่างเงี้ยบอกโอ้โหแล้ว YouTube เราก็ต้องเข้ามาดูด้วยบางทีนะเนาะ วันนี้รู้สึกอากาศดีหน่อยปกติบางทีตอนเช้ามาฝนมันก็ตกอะ ตกแล้วเสื้อผ้าอะไรมันก็ไม่แห้งอะเนาะ หายากใช่แล้วง่วงด้วยตอนนี้น่ะรู้สึกมันมีตัวขี้เกียจเข้ามาด้วยสวัสดีค่ะน้องสาวรักคนสวยนะพี่เก่ง <laughs> คนก็เงียบเงียบหายหายดูดิ นี่บรรยากาศของประเทศมาเลเซีย มาเลเซียถึงจะเป็นในเมืองนะ แต่ว่าเขาจะไม่ทิ้งต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็ยังจะมีเขียวชอุ่มอยู่นะคะ ดูสังเกตได้นะคะ แล้วเขาจะตัดให้มันเรียบให้มันเรียบร้อยสวยงามนะ ไม่เหมือนบ้านเรานะดูดิ ต้นไม้เขาจะอนุรักษ์เอาไว้ทำไมไม่ลงคลิปเอา ก็ใช่อยู่เนี่ยวันนี้เมื่อเช้าก็ตื่นมาว่าจะลงคลิปอยู่นะ จะลงคลิปช่องเล็กๆกันแหละแต่ก็นั่นแหละว่าจะไปลงแล้วแหละเออ จะมานั่งแบบว่า เอ้ยคนอื่นก็เหมือนกับว่า เอ้ย เราไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไม่อัปเดต <laughs> ไม่อัปเดตข่าวสาร เออ มันก็ด้วยความขี้เกียจด้วยแหละ บางทีขยันเกิน มันก็เหนื่อยเราอะนะ <laughs> ก็เลยพักหน่อยนึงอะ บางทีขยันขยันก็ขยันไปทำอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย พักหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย ไลฟ์มันเหนื่อยใช่ค่ะ มันเหนื่อย ก็ใช่แหละหนูก็ว่าจะไปลงคลิปช่องเล็ก ๆ ด้วยนะหนูไปลบคลิปมาออกหมดเลยนะคือจะแบบว่าเราจะ เอาอันนี้ใหม่ไง จะจัดใหม่ไง <laughs> ไอช่องเล็กที่มันผ่านแล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าคลิปมันแบบว่า มันมั่วๆหน่อยนึงอ่ะมันไม่เหมือนช่องใหญ่อ่ะช่องใหญ่มันยังดูแบบว่าเข้าไปดูมันเป็นระเบียบหน่อยนึงนะแต่ว่าช่องเล็กเนี่ย <laughs> รู้สึกมันจะมั่วนิดนึงอ่ะก็เลยเป็นลบออกแล้วก็เลยอันนี้มาแต่ชั่วโมงหายไปเยอะมากเลยนะถ้าไม่ลบเนี่ย มันก็ชั่วโมงมันก็มีอยู่น่ะหนูลบออกหมดเลยเหลืออยู่90 ชั่วโมงเลยเงียวเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ลงคลิปอันนี้ได้ไงแล้วก็
ถ้าใคร
คิดว่าแบบนี้นั่นแหละ แล้วพี่ใบล่ะ พี่ลงวันละคลิปเองเออใช่ก็ลงไปนะวันละคลิปเนาะ บางทีมันก็ขี้เกียจจะไป ทำคลิปอ่ะหนูก็ถ่ายไว้อยู่นะวันนั้นก่อนก็พาลูกไปปลูกต้นไม้ก็ทำถ่ายเอาไว้แล้วขี้เกียจลบทิ้งไปซะ <laughs> โทรศัพท์มันค้างอะไรอย่างเงี้ยก็ลบไปเพราะว่าโทรศัพท์ที่เราซื้อมาใหม่ล่าสุดเนี่ย มันราคามันไม่ได้แพงอ่ะเพราะเราก็ไม่ใช่คนมีตังค์อะเนาะ <laughs> ใช้ตามฐานะ และอีกอย่างหนึ่งใช้แพงเวลามันพังก็เสียดายอะไรอย่างนี้นะ โอ้นี่ตำรวจนู่น เห็นไหมเราเป็นคนที่ว่าใช้ของประหยัดมาก
อืมก็ได้
สมัครวันที่10ใช่ ก็นี่แหละ หนูก็รอตรวจสอบอยู่ เฮ้ย เหนื่อยเนาะเหนื่อยกันไหมคะทุกคน โควิดทำอะไรก็ไม่ได้ทำงานก็ยากเนาะ เป็นกันทั่วประเทศน่าสงสารมากเลยค่ะสงสารทุกคน แล้วเราจะไปยังไง ทำคลิปทิ้งเอาไว้บางทีทำแล้วก็อันนี้เสียดายเหมือนกันนะไอ้ที่ลบทิ้งอ่ะ เสียดายคลิปรักส่งแล้วส่งแล้วค่ะส่งแล้วรอ ส่งเมื่อวานนี้ จะไปกินนาซีโรม่าเข้าไปในหมู่บ้านตรงนู้นน่ะ หนูเห็นเขาขายเยอะดี แต่ไม่รู้ว่าหนูจำทางเข้าไปไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้วนะคะนี่เป็นโรงพยาบาลโคลัมเบีย โรงพยาบาลนี้แพงมากเลย สวัสดีค่ะน้องเลสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พี่ก็มานั่งเมาท์มอยได้ฟังเฉยๆนะ ส่งกี่โมงเมื่อวานส่งกี่โมงอ๋อไม่แน่ใจนะเมื่อวานเนี่ย หนูมันบอกว่าให้ส่งได้ตั้งแต่วันที่3หนูก็กดวันที่3มันก็ไม่เห็นโผล่ขึ้นมามันก็เพิ่งโผล่มาเมื่อวานนี้แหละ โผล่ปุ่มมานะก็ลองดูอ่ะ จริงๆว่าจะไปลบคลิปเก่าๆออกด้วยแหละเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ว่าเรามันผ่านมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วอ่ะมันเป็นคลิปข่าวเก่าอ่ะเนาะมันต้องอัปเดตตลอดเวลาไงข่าวสารใช่ไหมล่ะ รวยบ้าจ้ามาอีกแล้วรวย <laughs> คิดทอดหลายได้รวยเนี่ย มันต้องไปลบคลิปเดิมออกเนาะมันจะได้แบบว่ามีเนื้อที่สำหรับคลิปใหม่ๆอ่ะหนูก็ไม่ได้ทำเนี่ยเป็นไรไม่รู้อ่ะตัวขี้เกียจเข้าอ่ะ <laughs> ตัวขี้เกียจเข้า รวยรวยรวย <laughs> มันแปลว่าอะไรเนี่ยรวยเนี่ย แล้วแม่จะพาลูกไปกินอะไรเนี่ยจะไปกินนาซีโรมาพะนะ มันอยู่ตรงไหนแล้วนาซีโรมาหาไม่เจอแล้วเอาไปทางโน้นก่อน หิว อยากกิน นาซีโรมา เนี่ย เขาเรียกปุ่มอะไร ปุ่มกดสมัครใหม่ไง ส่งสมัครอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไงมันจะมีอยู่ใต้นั่นแหละเดี๋ยวมันจะขึ้นเขียวมาให้เราเอง ดีครับ หนูจะกินข้าวกับอะไรวันนี้ ตาเอ๊ะเอารองเท้ามาเล่น <laughs> รู้ไหมว่าเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั่นน่ะที่ลงคลิปไป <laughs> ไม่เปลี่ยนชุดเลยไม่ยอมเปลี่ยน โอ้ยพี่ใบอ่ะอิจฉาพี่ใบจังเลยพี่ใบอ่ะสองช่องเลยนะเอ้ยไม่ใช่พี่ใบอ่ะพี่อะไรนะพี่เสิร์ชพี่เสิร์ช <laughs> นี่แหละหนูก็ว่าอยู่ไม่น่าลบเลยเห็นไหมเห็นไหมพอไม่ลบนะเราเก็บเอาไว้นะมันก็ผ่านอยู่แต่ที่มันไม่ผ่านตอนนั้นเพราะว่ามันมีหลายช่องที่มันใช้อยู่ไงคลิปเนี้ยมันก็เลยไม่ผ่านรู้ไหมพี่ใบ พี่ประเสริฐนี่ ต้องรอมันขึ้นเขียวใช่ไหมใช่แล้วค่ะ ต้องรอมันขึ้นเขียว เนี่ยแหละเราก็ไม่รอเนาะดูสิเราก็ลบออกคลิปที่เราอ่านแบบว่ามีประโยชน์ประโยชน์เนาะเราก็ลบออกเฉยเลยหนูก็หนูจะลบทำไมล่ะเนี่ย <laughs> หนูก็ตั้งใจอ่านมาอยู่เด้ว่าเงี้ย
What? What, baby?
เรื่องกับเรื่องก็คือว่าอยากได้อยากใช้แบบว่าช่องเดียวนั่นแหละแบบว่าใช้หลายช่องมันก็
Baby go to bed.
เหนื่อยดูแล <laughs> พี่ลบไปเกือบหมดแล้วใช่ไหมเออหนูลบหมดเลย <laughs> พี่อะไรพี่เสิร์ชไม่ลบเนาะผ่านอ่ะ เห็นไหมบอกแล้ว ว่ามันเป็นที่จังหวะเพราะว่าช่องอื่นเขาโดนนะนี่กันหมดไง แล้วทีเนี้ยเราส่งอีกมันก็ได้มันก็ไม่เป็นไร ใช่ เพราะมันโดนไปหลายช่องแล้ว มันก็ไม่มีคลิปที่ว่าเหมือนกันไง
And this is my seat.
อยู่ที่ว่าจังหวะอยู่ที่ดวง
Wow.
สวัสดีสามคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยเล่เล่อย่าตาอย่าลืมตามเพื่อนด้วยนะดูหน้า คิ้วหนูก็เป็นอะไรไม่รู้ดูนะ เห็นหน้าไหมอ่ะ <laughs> กดอย่างนี้ไง ดูดิคิ้วมันเป็นอันนี้ขึ้นไง มันชี้ขึ้น โอ้ยหน้าสดมากเลยอ่ะ ไม่ได้ทาอะไรเลยแม้แต่ครีมอ่ะดูดิ สวัสดีค่ะ
Baby boy.
สิว เป็นสิว
<laughs> I don't know what you're saying.
เอ๊ะ
Bingo.
Brother, you sit this side.
อืม
There,
เอาเล่เล่ใช่ใช่
now.
Did my
เริ่มจะหิวข้าว
Did my mama, did my mama.
เอาอะไร ดี
But you come here.
ๆ อืม
You sit here and no place, no true, no key. Stay there. Not.
พาไปกินข้าว
Gonna go sit with mommy now.
ไม่รู้จะไปกินอะไร
No, it's my baby mommy.
Because you said
เหลืออยู่สองคนแล้ว
you sit here.
Yeah.
You did not sit here.
ตาก็รู้สึกแบบว่าจะปิดจะ ปิดอ่ะมันง่วงอ่ะ
Bye bye.
So you want me to throw your booty, Didi?
สวัสดีทั้งสามคนนะคะ โอ้คนดูน้อยมาก พอแล้วลงลงไปนะ <laughs> สาวน่านงานแต่งาน <laughs> โอ้พอแล้วพอแล้วพอนะลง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 โอเคลงลงลงแล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวค่อยอันนี้ใหม่ค่ะงั้นอ่ะ ไปก่อน